สวัสดีค่ะ มาดูดอกที่เก้านะคะ ของเสื้อชิ้นหน้านะคะ ดอกที่เก้าจะมีมุมต่ออยู่ตรงนี้ค่ะ กลีบแรก เสร็จแล้วกลีบที่สอง กลีบที่สามนะคะ ดอกนี้ขึ้นมาทั้งหมดเจ็ดกลีบนะคะ จุดต่อของกลีบแรกค่ะ หลักที่หนึ่งนะคะ หลักที่สอง หลักที่สองปลดสองครั้งนะคะ หลักที่สาม สี่ ห้า หก อ่า ขอโทษค่ะ ย้อนกลับมาที่หลักที่หก ต่อกับกลีบแรกตรงนี้นะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เสร็จแล้วสิบสอง ปลดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วพันหัวเข็มค่ะ จุดที่สองนะคะ ปลดหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มมาที่อีกสีหนึ่งนะคะ ปลดหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วรวบเข้าหากัน มาที่กลีบที่สองเลยนะคะ หลักแรกปลดหนึ่งครั้งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ ต่อกับกลีบที่สอง หลักที่เจ็ดนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เสร็จแล้วหลักที่สิบสอง ปลดหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็จะวนมาต่อกลีบที่สามนะคะ ตรงนี้ หลักแรกนะคะ ปลดหนึ่งครั้งเลย หลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ไปต่อกับกลีบถัดไป เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ปลดครั้งเดียวนะคะ แบบนี้ จุดเชื่อมต่อมีแค่สามกลีบค่ะ ดอกที่เก้านะคะ เสร็จแล้วก็ถักวนไปจนจบได้เลย ขอหมุนงานเลยนะคะ ต่อไปกลีบที่สี่ค่ะ หลักแรกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ สอง สาม สี่ กลีบที่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ต่อไปกลีบที่หกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ กลีบสุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เสร็จแล้วสิบสองปลดครั้งเดียวค่ะ เชื่อมต่อ โซ่หนึ่ง ตัดไหมนะคะ ดึงไหมเข้าไปในงาน เดี๋ยวจะวางให้ดูใหม่ค่ะ เก็บเข้าไปในกลีบเลยนะคะ เดี๋ยวจะวางงานให้ดูใหม่ พอจบสิบดอกนะคะ ชิ้นหน้า เดี๋ยวเราก็ไปถักต่อชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าจะถึงดอกที่สิบนะคะ เสร็จแล้วก็ไปชิ้นหลังเลย เนี่ยค่ะ ได้งานแบบนี้อยู่นะคะ ดอกที่สิบค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อดอกที่สิบกัน